สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่กระปุกบัญชีค่ะ ภาษีหัก ณ ที่จ่ายที่คนขายไม่อยากถูกหักจากเงินค่าจ้างที่ตกลงกันไว้ บริษัททำได้ไหม และจะทำอย่างไร เดี๋ยวมาคุยกันใน EP นี้ค่ะ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่บริษัทส่วนใหญ่มักจะเจอก็คือ ภาษีหัก ณ ที่จ่ายที่ผู้ขายซึ่งเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยไม่อยากจะถูกหักค่ะ หรือบางทีเจ้าของกิจการหรือว่าเจ้าของบริษัทเนี่ยตกลงราคากันไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่อยากให้เสียคำพูด บริษัทจะทำอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูแนวทางในการแก้ไขปัญหานี้กันค่ะ ต้องยอมรับนะคะว่าปัจจุบันนี้หลายๆบริษัทเนี่ยสนใจจ้างงานในระบบฟรีแลนซ์มากขึ้นนะคะ ไม่ค่อยมีพนักงานประจำ ทีนี้พอจ้างฟรีแลนซ์ก็มักจะมีภาษีตัวหนึ่งที่ตามมาค่ะ คือภาษีหัก ณ ที่จ่าย ที่เราต้องหักเอาไว้ก่อนจ่ายเงินให้กับผู้รับจ้าง เพื่อนำส่งกรมสรรพากร ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในอัตราค่าจ้างทำของทั่วไปก็คือ 3% ปัญหาที่ตามมาก็คือผู้รับจ้างที่เป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยได้เสนอราคาและตกลงอัตรากันไว้ ลดราคาแจ้งอัตรากันไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว บริษัทเลือกจนพอใจแล้วก็ทำการว่าจ้างกลับไปค่ะ ซึ่งราคานั้นผู้รับจ้างก็เข้าใจว่าเป็นราคาสุทธิที่จะต้องได้รับเงินหลังจากเสร็จงาน หรือบางทีเจ้าของบริษัทไปว่าจ้างบุคคลธรรมดาทั่วไป แล้วก็ได้ทำการเอ่ยปากตกลงราคากันไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ไม่อยากจะเสียคำพูดที่ให้กันไว้นะคะ สรุปง่ายๆก็คือเงินที่บริษัทต้องจ่ายออกไป ขอให้เป็นราคาที่ตกลงกันไว้ โดยไม่หักภาษีณที่จ่ายนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นต่างก็เลี้ยวมามองพนักงานบัญชีกันเป็นตาเดียวนะคะ แล้วก็ถามคำถามนี้กลับมาว่าทำได้ไหมล่ะ และพนักงานบัญชีล่ะคะ จะแก้ปัญหานี้อย่างไรดี ใจเย็นๆค่ะ เรามาค่อยๆดูปัญหานี้กัน ดูซิว่าพอจะมีแนวทางอะไรที่จะแก้ไขได้ไหม สิ่งหนึ่งนะคะที่พนักงานบัญชีต้องแจ้งกับเจ้าของบริษัท หรือว่าเจ้าของกิจการกลับไปก็คือ จะให้จ่ายด้วยราคาที่ตกลงกันไว้ ก็สามารถทำได้ค่ะ โดยบริษัทหรือเจ้าของกิจการก็ต้องยอมรับที่จะเสียค่าใช้จ่ายเพิ่ม ในส่วนภาษีที่ต้องหักจากราคาของค่าจ้างที่ตกลงกันไว้นะคะ ไม่หักภาษีณที่จ่ายไม่ได้ เพราะอยู่ในรูปบริษัทต้องหักตามกฎหมายค่ะ เดี๋ยวโดนค่าปรับ แต่ว่าให้จ่ายตามราคาที่ตกลงกันไว้ จ่ายได้ค่ะ โดยบริษัทยอมเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มในราคาของค่าจ้างที่จ่ายไปนั้น ทำอย่างไรมาดูตัวอย่างกันค่ะ เพื่อจะเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้น ตัวอย่างเช่น บริษัทว่าจ้างวาดรูปโลโก้บริษัทนะคะ ตกลงราคาสุทธิกันไว้ที่ 1,000 บาท ตามปกติทั่วไป บริษัทก็จะต้องจ่ายค่าจ้างวาดรูปนี้เท่ากับ 1,000 บาท ลบภาษีหัก ณ ที่จ่าย 3% ที่ต้องหักเอาไว้เพื่อนำส่งนะคะ ราคาสุทธิที่ต้องจ่ายให้กับผู้รับจ้างก็คือ 970 บาท แต่ว่าผู้รับจ้างต้องการรับเงินในราคาสุทธิที่ตกลงกันไว้นะคะ คือ 1,000 บาท ดังนั้นพนักงานบัญชีของบริษัทก็ต้องกลับมาคำนวณราคาค่าจ้างกันใหม่ค่ะ มาดูกันซิว่าอัตราค่าจ้าง 100% แต่เราต้องจ่ายด้วยเท่ากับราคาเท่าไหร่นะคะ โดยเอา 1,000 บาท คูณด้วย 100 หารด้วย 97 จะได้ออกมาเท่ากับ 1,030 บาท 93 สตางค์ หักหน้าที่จ่ายของราคาค่าจ้างตัวนี้นะคะ 3% ก็เท่ากับ 1,030 บาท 93 สตางค์ คูณด้วย 3% ออกมาเท่ากับ 30 บาท 93 สตางค์นะคะ เพราะฉะนั้นอัตราค่าจ้าง 1,030 บาท 93 สตางค์ หักด้วยอัตราหักหน้าที่จ่าย 3% 30 บาท 93 สตางค์ ออกมาก็คือเงินที่ต้องจ่าย 1,000 บาทพอดีค่ะ มาร์กดอกจันใหญ่ๆไว้สำหรับพนักงานบัญชีตรงนี้นิดนึงนะคะ เวลาเอาไปบันทึกบัญชีนั้น ค่าจ้างที่บริษัทตกลงจ่ายไปนั้นไม่ใช่ราคา 1,000 บาทแล้วนะคะ แต่จะต้องบันทึกด้วยราคาค่าใช้จ่าย 1,030 บาท 93 สตางค์ โดย 30 บาท 93 สตางค์นี้นะคะ ถือเป็นค่าจ้างส่วนเพิ่มที่บริษัทยอมที่จะจ่ายเป็นค่าใช้จ่ายของบริษัทไปค่ะ ซึ่งจริงๆ หากรู้ว่าจะต้องหักภาษีณที่จ่ายจากค่าบริการทุกอย่าง ก็ควรจะพูดคุยกับผู้รับจ้างไว้ตั้งแต่ตอนตกลงราคากันไว้นะคะ น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด เพราะถึงอย่างไรภาษีหักณที่จ่ายที่ผู้รับจ้างถูกหักเอาไว้นั้น สุดท้ายแล้วนะคะ พอสิ้นปีผู้รับจ้างก็สามารถที่จะเอาภาษีตัวนี้เนี่ยไปเป็นส่วนหักจากการยื่นภาษีบุคคลธรรมดาประจำปีของตัวเองได้อยู่ดีค่ะ ไม่ได้ถูกหักไปเปล่าๆ โดยใช้ประโยชน์อะไรจากเงินที่ถูกหักไปไม่ได้เลย ถ้าบริษัทแจ้งให้บุคคลธรรมดา ซึ่งเป็นผู้รับจ้างทราบถึงเส้นทางเอกสารภาษีตัวนี้ตั้งแต่เบื้องต้น ว่าโดนหักตอนนี้ แต่เอาไปใช้ลดหย่อนได้ปลายปี ปัญหาการรับเงินยอดสุทธิตามที่ตกลงกันไว้ ก็อาจจะไม่มีตามมานะคะ พนักงานบัญชีก็ไม่ต้องคำนวณราคาใหม่ และบริษัทก็ไม่ต้องจ่ายค่าใช้จ่ายเพิ่มด้วยค่ะ การประชุมวางแผนและพูดคุยกันระหว่างแผนกตั้งแต่ต้นๆ ก็เป็นทางออกอีกทางหนึ่งเพื่อป้องกันปัญหานี้ที่จะเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะต้องทำความเข้าใจอย่างหนึ่งนะคะว่าปัญหาจากหน้างานเกิดขึ้นได้เสมอโดยไม่ทันตั้งตัวค่ะ ปัญหาทุกอย่างมีทางแก้ไขเสมอ เพราะฉะนั้นเมื่อเจอปัญหาอย่าเสียเวลามาถกเถียงระหว่างแผนกกันค่ะ สู้มาใช้เวลาแก้ปัญหาร่วมกันดีกว่า มาค่อยๆหยอดกระปุกบัญชีวันละนิดพิชิตการเงินในอนาคตกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้ และพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ